เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาทำการสรุปภาพรวมตู้กาชากันเหมือนเดิมเลยนะโดยครั้งนี้นะครับจะเป็นตู้กาชา rerun นะครับจากภาคสงครามเลือดพันปีเนาะตัวละครที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นในส่วนของโทชิโร่แล้วก็จางตูนะนี่คือตู้ rerun นะครับไม่ใช่ตู้ใหม่แต่อย่างใดเนาะซึ่งตู้นี้นะครับจะมาในวันนี้เลยก็คือวันที่16 กันยาบ่าย2โมงอยู่จนถึงวันที่23 กันยาก่อนบ่าย2โมงแน่นอนว่าประกาศตู้กาชากลางเดือนเนี่ยมันออกมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่าประกาศตู้กาชากลางเดือนเนี่ยมาตั้งแต่วันที่13แล้วเนาะใครที่ไม่ได้สนใจตู้กาชากลางเดือนอยากจะมาจัดตู้นี้ก็มาจัดตู้นี้ได้นะครับสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับอย่างแรกเลยในเรื่องของ rate นะครับ rate ตู้กาชายังคงเหมือนเดิมนะเหมือน rate ทั่วไปคือโอกาสการได้5ดาวเนี่ยอยู่ก็คือ 6% ในทุกๆ step นะครับหลุด rate 1.5 ไฮไลท์คือ 4.5 นะครับการันตี5ดาวแน่นอนที่ step ที่5นะ50 15 20 แล้วก็ 25 นะครับเขาจะการันตีตัวละคร5ดาวแบบไฮไลท์ให้คุณแน่นอนนะครับ และก็ในส่วนของตัวละครไฮไลท์นะครับมาทั้งหมด9ตัวละครด้วยกันจากภาคสงครามเลือดพันปีหมดเลยนะครับแต่เอาจริงตัวละครข้างตู้แอบดูน่ากลัวอยู่นะครับเพราะแต่ละตัวเนี่ยมันเก่านะแถมไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่ด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับภาพรวมตัวละครในตู้นี้นะว่าณปัจจุบันยังสามารถทำอะไรได้บ้างมีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คนแรกนะครับกับคุจิกิเบียคุยะนะครับเวอร์ชันนี้ข้อดีคือเท่นะรูป art โคตรเท่เนี่ยคือข้อดีข้อเดียว <laughs> ที่เหลือคือเฉยๆมากนะครับลิงก์เฉยๆนะอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่รู้สึกว่าดูดีเป็นทางเลือกแรกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็อย่างที่2ก็คือในเรื่องของ gameplay ที่มันโคตรห่วยสะบัดเลยนะครับ gameplay เบียคุยะคือไม่ดีแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือ ability ครับ ability หลังจากการเกิดใหม่แทบจะไม่มีอะไรมาซับให้เบียคุยะตัวนี้มันเก่งขึ้นเลยเบิ้ลฮงเบิ้ล hit skill ก็ไม่มีนะครับภาพรวมคือตัวละครที่ไม่เก่งนะเป็นตัวละครสงครามเลือดพันปีที่แบบ ติด top ตัวกากได้เลยนะสำหรับเบลคุยะเวอร์ชันนี้ถ้าเกิดจะเอาไปเล่นเองนะครับภาพรวมคือรูป art โคตรเท่นะแต่การเล่นคือสวนทางมากๆนะตัวนี้ก็เลยแบบ อ่อนครับไม่เก่งเบลคุยะนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมขอรวบ3คนเลยแล้วกันนะกับลูเคียยูรุจิแล้วก็อิชิดะนะครับทั้ง3คนเกิดใหม่ได้เหมือนกันนะในส่วนของลิงก์ผมมองว่าใช้งานได้นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคุณต้องการลิงก์แบบไหนมากกว่ากันนะต้องการความแรงหรือต้องการให้แบบลด cooldown ได้ความแรงไปด้วยนะครับก็ทั้ง3คนสามารถใช้ได้ในเรื่องของลิงก์เนาะและในส่วนของ ability หลังจากการเกิดใหม่ก็ถือว่าดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนของ gameplay อาจจะไม่ได้ลื่นขนาดนั้นนะทั้ง3คนเลยนะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้เล่นทั่วไปเล่นหอคอยนะครับพวกคอนเทนต์ยากๆไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะอิชิดะจะไปโดดเด่นด้านลิงก์มากกว่านะเพราะว่าตัวนี้ค่าพลังมันเยอะแล้วก็ลิงก์คือดูดีด้วยสำหรับอิชิดะนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับฮัสวานเนาะสำหรับฮัสวานเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ออกแบบเอาไว้เล่นใน PVP เนาะณปัจจุบัน ถามว่ายังเก่งใน PVP อยู่ไหมผมต้องบอกวันนี้ครับว่ามันไม่ได้โดดเด่นอะไรใน PVP แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเกิดใหม่มาก็ดูดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับ meta ยุคปัจจุบันนะทางเลือกอื่นๆที่ไม่ต้องถึงกับ meta ยังคงดูดีกว่าฮัตวาดนะครับเพราะฮัตวาดเนี่ยมันไม่มีความสามารถในการช่วยเพื่อนนะจะเน้นเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นเป็นหลักนะแบบเอาไว้ทำ damage ใน PVP อะไรพวกนี้เป็นหลักนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่มีหน้าที่แบบฮัตวานมันมีเยอะแยะไปแล้วนะครับฮัตวานมันไม่ได้ช่วย boost ช่วย debuff อะไรพวกนี้มันทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่ทดแทนใน PVP มันมีค่อนข้างเยอะมันไม่จำเป็นต้องเป็นฮัตวานนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดคัมภีร์คุณน้อยเอาฮัตวานไปเล่นใน PVP ก็ไม่ work นะครับตัวนี้มันจะไปแบบ เล่นได้ลื่นๆระดับหนึ่งก็คือแบบต้องคัมภีร์สูงจริงๆก็สัก max ครับ5/5 ถ้าไม่ max นี่อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากใน PVP นะครับก็เป็นทางเลือกรองๆแล้วกันสำหรับฮัตวาดนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับลิเยบาโลนะสำหรับลิเยนะครับตอนนี้เกิดใหม่ได้แล้ว แล้วก็ในบรรดาตัวละครร่วมตู้ทั้ง 7 ตัวละครนะแค่เฉพาะตัวละครร่วมตู้นะไม่นับ 2 คนข้างหน้านะครับผมมองว่าลิเยเนี่ยดูดีสุดแล้วนะครับในเรื่องของการเอาไปเล่นเองนะตัวนี้ภาพรวมคือลื่นเลยเกิดใหม่ได้แล้วมีความแรงนะครับตัวนี้ gameplay มันไหลลื่นใช้งานได้ง่ายนะภาพรวม ability ถือว่าดูดีระดับหนึ่งด้วยมี ability ช่วยในการเล่นค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยกเลิกการตีมุดดินนะหรือว่าจะเอาไปแบบทะลวงเกาะแข็งก็ได้นะครับใครที่ต้องการความลื่นไหลในเรื่องของการ dash ก็สามารถไปทำ ability น้ำหอมเพิ่มเติมได้นะตัวนี้เกิดใหม่ได้แล้วมันก็เลยแบบเล่นลื่นขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่ามันได้ความแรงอะไรพวกนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับแต่แน่นอนว่าตัวละครเกิดใหม่มันก็ยังคงสู้ตัวละครยุคใหม่ไม่ได้อยู่ดีนะครับมันก็คงยังเอาไปแบกพวกคอนเทนต์ยากๆยังคงไม่ไหวนะเอาไปเล่นแบบพวกตีกิลระดับสูงหรือว่า Limit Breaker Quest ยังไม่ตอบโจทย์นะครับถ้าเกิดเอาไปเล่นดันอื่นๆอ่ะมันเล่นได้ลื่นขึ้นเยอะสำหรับเจ้าลิเยนะผมมองว่าตัวนี้เนี่ยภาพรวมคือดูดีนะครับขาดแค่ในเรื่องของความแรงถ้าเกิดเทียบกับตัวละครยุคใหม่นะขาดแค่ตรงเรื่องตรงนี้เลยนะครับส่วนลิงก์ก็ถือว่าดูดีระดับหนึ่งแต่ว่าจะเป็นลิงก์ทางเลือกนะมันไม่ได้ใช้งานแบบได้ทุกๆตัวละครนะครับมันจะใช้งานกับตัวละครที่ไม่มีสถานะผิดปกติเท่านั้นนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับอิชิดะริวเคนนะสำหรับริวเคนในเวอร์ชันนี้ยังเกิดใหม่ไม่ได้นะในบรรดาตัวละครร่วมตู้ทั้งหมดเนี่ยมีเพียงแค่ริวเคนที่เกิดใหม่ไม่ได้นะครับภาพรวม gameplay ตัวนี้ไม่ได้ไหลลื่นขนาดนั้นนะ gameplay ผมมองว่าอยู่ในระดับเดียวกับพวกแบบอิชิดะยูริจิลูเคียเลยนะเพราะ gameplay คือแบบ ยังขาดความลื่นไหลอยู่สำหรับเจ้าริวเคนนะครับแล้วก็ ability ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะไอ้เจ้า บาโลนะเจ้าลิเยบาโลภาพรวม ability ยังดูดีกว่าริวเคนเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งเขาเกิดใหม่ได้แล้วนะต้องไปรออีกทีหนึ่งสำหรับริวเคนนะครับว่าเกิดใหม่แล้วจะมี ability มาช่วยในการเล่นมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็เป็นในเรื่องของอนาคตนะแต่ณปัจจุบันตอนนี้ริวเคนก็เฉยๆครับไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะผมบอกว่าลีเยดูดีกว่า ต่อมามาดูในส่วนของตัวละครไฮไลท์หลักของเรากันบ้างนะเริ่มที่ฮิซึกยะโทชิโร่ก่อนเลยนะครับสำหรับโทชิโร่ในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นตัวละครสายโจมตีปกตินะเน้นในเรื่องของการโจมตีปกติเป็นหลักนะครับตัวนี้ออกแบบมาเอาไว้ตีกิลโดยเฉพาะเลยนะการที่เพื่อนๆมีเจ้าฮิซึกยะโทชิโร่ในเวอร์ชันนี้เนี่ยจะช่วยได้ดีมากๆในการตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับเพราะว่าตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะประชิดเนี่ยไม่มีใครสามารถโจมตีปกติได้ดีเท่าโทชิโร่อีกแล้วนะตัวนี้คือตีแรงมากๆถ้าคุณมีเนี่ยช่วยได้เยอะระดับหนึ่งเลยนะแถมตัวของโทชิโร่ยังสามารถ boost จบเองได้ด้วยตัวคนเดียวนะเพราะว่า skill 2ของเขาเนี่ยสามารถทำการ super boost แล้วก็รวบตัวละครที่อยู่ข้างๆได้ภาพรวมในการเล่นก็ถือว่าดูดีเลยนะสำหรับสายโจมตีปกติระยะประชิดนะครับเพราะว่าโทชิโร่เนี่ยได้ทั้งความกว้างแล้วก็ยกเลิกการ์ดเข้ามาด้วยนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเอาไปเล่นอย่างอื่นนอกจากการตีกิลเนี่ยความแรงมันจะ drop ลงมาระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นคอนเทนต์อื่นๆก็ได้ที่ไม่ใช่ตีกิลนะแต่ก็ยังไม่ใช่ตัวละครที่เอาไว้แบกพวก Limit Breaker Quest นะเพราะว่า Limit Breaker Quest เนี่ยมันแทบจะผูกขาดกับสาย skill ซะส่วนใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับกับจางตูนะสำหรับจางตูนะครับจะเป็นตัวละครที่เอาไว้แบกคอนเทนต์ยากๆเป็นหลักเลยนะครับโดยตัวนี้มีในเรื่องของการเปิดใช้งานเกจเอฟเฟกด้วยนะความแรงก่อนเปิดใช้งานเกจเอฟเฟกก็ถือว่ามีอยู่แล้วนะถ้าเกิดยิ่งเปิดเกจอีกเนี่ยก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะสำหรับเจ้าจางตูนะครับตัวนี้เป็นตัวละครที่เก็บเกจเอฟเฟกง่ายเพราะว่ามี ability ซับในเรื่องของเกจมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สามารถวน skill ได้ดีด้วยเพราะเวลาเปิดเกจเอฟเฟกเนี่ยจะได้ลด cooldown skill อีก 30% นะครับมีความลงความแรงชัดเจนภาพรวม gameplay ถือว่าดูดีระดับหนึ่งนะอาจจะมีติดขัดบ้างในบางจังหวะเนาะเพราะว่า skill ที่2ของเขาเนี่ยมันเป็น skill ไฮโลนะบางทีถ้าเกิดคุณวนเกจไม่ทันอาจจะไปรอ cooldown ตรงนั้นช้านิดนึงแต่ว่า skill หนึ่งของเขาคือดีมากๆเพราะว่ามันโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆเลยนะครับภาพรวมถ้าเกิดเล่นแบบ ชำนาญระดับหนึ่งเนี่ยมันจะวน skill ได้ไวมาก skill 2ที่เสียเวลาเกจช่วยได้เยอะนะทำให้การวน skill 2เนี่ยค่อนข้างรวดเร็วนะครับทำให้การโจมตีเนี่ยมันต่อเนื่องนะ damage จะได้แบบเต็มที่ไปเลยสำหรับเจ้าจางตูนะครับก็เอาไว้เคลียร์คอนเทนต์แบบพวกยากๆได้เลยนะพวกตีกงตีกิวหรือว่า Limit Breaker Quest จางตูก็ตอบโจทย์เอาให้มันตรงเงื่อนไขแล้วกันนะถือว่าเป็นตัวละครสีฟ้าอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยนะสำหรับเจ้าจางตูนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชาสงครามเลือดพันปี rerun ในครั้งนี้นะครับเอาจริงเนี่ยตัวละครที่มันน่าสนใจจริงๆนะที่ผมมองว่าได้มาสามารถเอาใช้งานได้หลักๆนะก็คือจางตูกับโทชิโร่แค่2คนเลยนะครับที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวเลือกเสริมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลิงก์หรือว่าเอาไปเล่นสนุกๆนะอย่างเจ้าลิเย่เนี่ยผมชอบนะผมรู้สึกตัวเนี้ยเก่งเล่นแล้วสนุกก็จริงแต่เวลาคุณเล่นจริงๆเนี่ยคุณไม่ค่อยได้ใช้เขาหรอกนะคุณก็คงจะใช้ตัวละครที่มันเก่งกว่านะครับเพราะลีเย่เนี่ยมันเกิดใหม่มันเก่งขึ้นก็จริงแต่ตัวละครที่มันเก่งกว่ามันมีอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่าคุณจะชื่นชอบตัวละครพวกนี้จริงๆนะแบบสามารถทนเล่นได้นะครับของผมเนี่ยคือแบบต่อให้ชอบขนาดไหนถ้ามีตัวละครที่มันรุนเร็วกว่าในคอนเทนต์นั้นผมก็คงใช้ตัวอื่นซะส่วนใหญ่ นะครับแน่นอนว่าเกิดใหม่ตามที่บอกมันเก่งขึ้นอยู่แล้วนะมันเก่งขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าถึงเวลาจริงเนี่ยเราอาจจะใช้ตัวละครอื่นซะส่วนใหญ่มากกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับผู้เล่นใหม่นะเอาจริงผู้เล่นใหม่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำมากนะผมมองว่าเปิดถ้าเกิดอยากเปิดจริงก็สัก5 step แล้วกันนะครับเพราะว่า มันไม่ค่อยน่าลงทุนสักเท่าไหร่2ตัวละครมันเก่งก็จริงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยตัวละครสีฟ้าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีนิมยะอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีตัวละครสีฟ้าเก่งๆอยู่แล้วนะหรือมีผู้สังหารฮอลโลกเก่งอยู่แล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแคร์จังตูก็ได้นะครับส่วนโทชิโร่มันเป็นตัวละครที่แบบเฉพาะทางนะเอาไว้เล่นในเรื่องของการเคลียร์คอนเทนต์ตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับถ้าเกิดลำบากเรื่องจุดๆนี้อยู่มีโทชิโร่ก็ดีนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยเนาะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าเนาะวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันนะใครที่จะเปิดขอให้โชคดีนะครับไปก่อนละสวัสดีครับ